ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยแล้วมีคนน่ะจะมามอบทองมูลค่าหนึ่งสลึงนะครับ ประมาณราคาประมาณ เจ็ดพัน หรือ แปดพัน บาทนี่แหละ ต้องเสียเงินก่อนอ่ะสี่ร้อยกว่าบาทนะครับผม เราก็เอ้ยเมียผมก็ตกใจเสียงแข็งเลยครับ แต่ว่าไปไปมามาเฮ้ยไม่ใช่ครับ ก็เป็นในเครือของสหพัฒน์เราไม่รู้เราจำไม่ได้งั้นเราส่งชิงโชคไปนะครับแต่เราก็ยังไม่แน่ใจอีกว่ามันเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า แต่ว่าวันนี้เขาก็มีการมานัดรับทองหนึ่งสลึงจริง แต่ก็จริงหรือเปล่าวันนี้ก็มาดูบรรยากาศที่เราเคยมาซื้อของมาม่านะครับ ก็ไม่ใช่ที่แมคโครนะครับ เป็นร้านขายส่งที่อยู่ในเมืองสกลก็คือร้านเล่งเสงนะ แต่เราก็ยังไม่แน่ใจเราก็นึกว่าเป็นมิจฉาชีพอยู่ แต่ว่าวันนี้ก็มีบรรยากาศผมอยู่ที่เล่งเสงแล้ว แล้วก็พาเมียมารับทองนะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของเครือสหพัฒน์โทรมา แล้วก็ไม่เคยได้รับรางวัลสักทีนะครับนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้รับรางวัลทองหนึ่งสลึง นี่รอเจ้าหน้าที่เขามาอยู่ครับผม แล้วตอนนี้เรามาก่อนเวลาของเขานะครับ แล้วก็มาซื้อของก่อนจะได้ไม่เสียเวลาในการเปล่าประโยชน์ ช่วงนี้มันมีชิงโชคป่ะ วางดิ ตอนนะฮะที่เล่งเสงก็ บริการดี มีเข็นรถมาให้ด้วย มันเป็นเกาะเกาะเกาะขึ้นได้เลย มันมีหลายแบบเลยนะ เอาไว้ตรงนู้นก็ได้ นี่ บริการดีนะช่วยยกนะแมคโครไม่ช่วยยกเด้อ ก็วันนี้ก็ซื้อประมาณนี้มียำยำมีเล็กๆน้อยๆครับผมซื้อรอก็ซื้อตัวนี้จะเป็นซื้อเข้าโรงเรียนนะครับผม เดี๋ยวรอดูว่าเจ้าหน้าที่เขามาแจกของรางวัลดีกว่า ก็เล่าให้ฟังตรงนี้ตอนที่เขาโทรมาไว้ feel เมียผมก็รู้สึกว่าแบบเหมือนผู้มิจฉาชีพไงเสียงแข็งเลยโทรมาทำไมมีอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ ด้วยความที่รู้ว่าได้ทองอะ คือแบบเปลี่ยน feel อะแต่เราก็ยังไม่แน่ใจตามที่บอกตั้งแต่แรกนะว่าได้ทองจริงหรือเปล่านะครับผมตอนนี้นะคือเบอร์ใครที่โทรมาแปลกๆตอนแรกก็จะเป็น feel แข็งๆก่อนก็แน่นอนเราก็นึกว่ามิจฉาชีพอยู่แล้วอยู่ดีมาให้ทองเราไง แต่ตอนนี้ก็เบอร์แปลกๆที่โทรมาหาเมียผมก็จะอ่า soft ลงหน่อยนะครับผมไม่แข็งๆเหมือนเดิมแล้ว <laughs> ก็อาจจะมีคนมาแจกทองแบบนี้อีกก็ได้นะแต่เราก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงรอเจ้าหน้าที่เข้ามานะครับด้วยความที่เราตื่นเต้นไงเราก็เลยมาก่อนเวลาสักหน่อยนะครับผมแต่ก็ นัดไปแล้วแหละตอนแรก เก้าโมงครึ่งตอนนี้ก็เก้าโมงครึ่งพอดีนะครับแต่ก็ยังรออยู่เมียอยู่นั่งในเดี๋ยวรอบรรยากาศดู อะไรเขาคุยกับตัวเอง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
เจออีกคนหนึ่งนะครับ
ได้
เอาไปขายเลยได้ไหม
เฮ้ย
ไม่เป็นไรพี่สีหัวหมดไปเลย
ไม่ไม่ไม่
ไม่ติด
งั้นไม่พี่ถือมาแค่นี้ไง
อ๋อไม่เป็นไร
อืม
สี่ร้อย เสียหายไม่ได้
แล้วตอนนี้มันมีโปรอีกไหมครับ
ก็มีอยู่เรื่อยๆครับ
มีโปรเยอะ
อันนี้เป็นวุ้นทองกับมาม่าก็เป็นแคมเปญปลายปีครับ
อ๋อนี่ก็คือหมดแล้ว
ครับเดี๋ยวต้นปีมีมาอีก
อ๋อ
ถ้าผลตอบรับดีก็จะทำเรื่อยๆ
เราก็
ครับผม
พี่ก็เขียนแค่ใบเดียวอ่ะ
เป็นผู้โชคดีมากทั้งนั้นนะ
จริงจริงๆใบเดียวแล้วก็มีน้องเขาเขียนให้ไม่เกินอีกสองสามใบไม่เกินไม่เกินค่ะ
ใบเดียวเหรอครับ
เออแล้วก็เลยตกใจไง
ก็คนส่งไม่เยอะก็ประมาณ เป็น หลายแสนใบครับถือว่าเป็นผู้โชคดีมาก
อืม
มีแบบหนึ่งบาทหนึ่งหนึ่งกิโลอะไรแบบ
อ๋อ
ครับจริงๆรางวัลใหญ่มันจะเป็นมอเตอร์ไซค์ครับ
อ๋อ
อ๋อ ผมบอกว่านะครับว่ามีคนช่วยเขียน ก็เลยจะเอา สินน้ำใจเล็กน้อยมาคนช่วยคนช่วยเขียนเอ
คอนเทนต์
อคนนี้คือคนช่วยเขียน ให้ได้ทอง
เขียนสามใบ
เขียนกี่ใบ
เขียนสามใบค่ะ
เขียนสาม
เราหนึ่งใบเป็นสี่ใบ
สี่ใบอ่าโอเคให้น้องเลยพันหนึ่ง
ค่ะ
ใช่คุณค่ะ
นะคะ
ขอบคุณนะคะเขาบอกว่าปีหน้ามีอีกเดี๋ยวแม่จะให้เธอเขียนให้อีกนะคะ
น้องคนเมื่อกี้นะครับก็คือน้องคนที่ช่วยเขียนใช่ไหมใช่ช่วยเขียนเอาสินน้ำใจมาให้น้องนะครับก็แบ่งๆกันนะแล้วก็ช่วยๆกันนะครับผมก็วันนี้ไปก่อนนะอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับร้านขายของชำแล้วก็การค้าขายต่างๆนะครับแล้วก็คลิปดีๆแบบนี้จะมีวอล์กแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับผมไปครับสวัสดีครับ